2 ใบนะ 12ล้านถึงจะได้เนี่ยเจ้าลำโขงมาด้วยนะฮะโอ้โห
เผื่อจะได้นะ โอ้โฮค่าตัวแพงจริงๆโอ้โฮ
ต้องซื้อ2ใบนะฮะ 1ใบ6ล้านก็ยังไม่ได้ค่าตัวเจ้าลำโขงนะครับส่วนข่าวต่อไปนี้ครับบอกคุณผู้ชมแบบนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับชาวบ้านคนหนึ่งฮะนอนฝั
คือไม่ได้นะ เออ
นเห็นแม่ตะเคียน
ยังไง
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันอยู่ในน้ำ
อืม เออ
ทรมานเหลือเกิน
อา
อยากขึ้นมาจากฝั่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยตื่นขึ้นมาจากฝันก็ไปตามหาฮะ
อืม
ปรากฏว่าไปเจอต้นตะเคียนจริงๆงานนี้ก็มีการทำพิธีฮะเชิญเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาจากน้ำนี่นะครับ ชาวบ้านในพื้นที่บ้านสาหร่ายตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับรวมตัวกันที่โครงการขุดลอกแก้มลิงหนองน้ำกุดสาหร่ายครับมีการนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าจำนวน5รูปด้วยกันครับมาประกอบพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำและจุดธูปเทียนทำพิธีขอขมาครับก่อนใช้รถแมคโครฮะลากต้นตะเคียนนะฮะ
ค่ะ